สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมพ้อกันย่ามฝนตกแห้งๆทั้งน้องฝนตกขนาดมาด่วนๆครับพ่อพี่น้องครับผม เปลี่ยนอีกแล้วตัวเลขนะเฮ้ยสิว่าเปลี่ยนสิว่าหยังเลขว่าเซียนระยองเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว หลังจากที่เพิ่นให้มาคือ95กับ93พี่น้องวิ่ง9มานี่มาใหม่อีกแล้วบาดนี้ จักสิว่าจังไดฝนตกวันไหนก็ได้มาเว้าสู่กันฟังย่านพี่น้องตกข่าวบางคนปฏิว่าเอ้าปั่นกระแสบ่ เลขเนี้ยบ่คงที่บ่คือเป็นจังไดบางคนปฏิตกข่าวครับพ่อพี่น้องครับผมฟ้าวมาเว้าสู่กันฟังย่านพ่อพี่น้องบ่ได้โชคได้ชัยนำกัน ที่แรกเพิ่นให้มาอีหลีก็คือ93กับ95แล้วก็วิ่ง9โอ้นี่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 เดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยว เพิ่นส่งมาให้เบิ่งด่วนๆนี่ นี่นี่นี่ตัวเลขปกตินี่ ตัวเลขเพิ่นให้มาจังซี่ปกตินี่นี่นี่เอา นี่เบิ่งได้นี่ เนี่ยแต่ว่าตัวเลขชุดใหม่เดี๋ยวก็สิโชว์อยู่เดี๋ยวเขียนกัน
อืม
นี่
เห็น
เห็นไหมครับผม
เห็นค่ะ
ไอ้นี่คือชุดเก่า ชุดเก่าชุดใหม่มาอีกแล้วป่ะนี่
ค่ะ อันนี้ก็ดีอันนี้คือ
ชุดใหม่มาอีกแล้วเพิ่นส่งมาให้มันมาดบางนึงขนาดฝนตกๆแห้งๆทั้งนองนี่ก็ได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังย่านพ่อพี่น้องพลาดโอกาสซะแล้วซะละ นี่เห็นบ่นี่ โอ้ย
โอเค
ให้ว่าเดี๋ยวนี้ยอดวิว จาก4-5 หมื่นเดี๋ยวนี้เหลืออยู่
เดี๋ยว 1,000
1,000พะเนี่ย นี่ละหมู่เจ้าเบิ่งหน่อยนี่ละจังว่าหมู่เจ้าสิพลาดเนี่ย
อืม
หมู่เจ้าเขามาเบิ่งหลายๆ เขามาเบิ่งมันสิบ่ได้พลาดบ่แม่นหยังนี่ย่านหมู่เฮาพลาด แต่นะตัวเลขเพิ่นเพิ่มเติมมาเนาะ
เพิ่มค่ะ
สิว่าเพิ่มเติมมันสิว่าเปลี่ยนน่ะบ่เปลี่ยนดอกเฮ้ยจังได
เพิ่มจากนี่
โอ
ที่แรกว่า
้ เขียนเลยเขียนมาเลย
เขียนเลยเนาะ
เขียนหน้าใหม่ เขียนหน้าใหม่เลยเฮ้ยสิเขียนเติมเข้าไปหั่น
ตื้มแดงๆไปด้วยแล้ว
เอาเติมมาเลย หั่นล่ะ FC เพิ่นสิบ่ได้พลาดเอาจังซี่ว่ามันเป็นการสร้างกระแสดอกพ่อแม่พี่น้องย่านพ่อแม่พี่น้องตกข่าวย่านพ่อแม่พี่น้องบ่มีโอกาสได้เห็นตัวเลขไอ้ชุดใหม่ๆที่เพิ่นมาทั้งวิ่งทั้งหยังที่เพิ่นเพิ่มเติมมาน่ะเอามาใหม่เบิดเลยเด้อ
หลังจากเขาได้วิ่งตัวเดียวมาวันนี้มาอีกตัวนึง
ล่าสุด มาอีกตัวนึงเพิ่มมาอีกนี่ขาวิ่ง มาอีกแล้วเนาะอันนี้ก็บ่โทษเพิ่นดอกบ่ได้โทษพ่อเซียนระยองเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้พลาดคือกันเด้เนาะมีข่าวสารใหม่ๆมีหยังใหม่ๆเพิ่นก็ฟ้าวออกมาเว้าสู่ฟังเพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้
ค่ะ แม่น
เพิ่นย่าน พลาดคือกันเพิ่นย่านพาพ่อพี่น้องเฮาเสียเงินเสียทองเปล่าๆจังซี่นะ
วิ่งล่าง เพิ่มมาแดงๆนี่ละ
ฉะนั้นแล้ว เพิ่นก็เลย ฟ้าวมาบอกนี่เพิ่งมานี่ห้วยจักนาทีเดี๋ยวนี้ พอ2 นาทีบ่นะ
สามแล้วจ้ะ
ฮะ
วันที่ส่งมาวันหนึ่งหันบ่แล้ว
มันมาที่ดิสดๆร้อนๆโอ้ยเนาะเจ็บคอได้เว้ามาแล้วเจ็บคอ
ส่งมาปุ๊บ แม่นแล้วเฮาก็ฟ้าวตั้งกล้องเลยฝนตกๆนี่ล่ะ เจ็บคอตัวบ่แห้งว่าฝนตก
ฝนตกเว้าแซงเสียงฝนนี่แหละกันเว้าค่อยบัดสิบ่ได้ยินเนาะแต่ว่า
จ้า จมูก
เซียนอูเดี๋ยวนี้ไปตามก็บ่พ้อฝนตกในมื้อนี้
ฝนมันตกอีหลีเบิดมื้อเลย
ฝนมันตกตกอย่างไงเลย
จ้า
ตามเซียนอูไปว่าสิไปเอาตัวเลขที่กิ่งนัดมื้อนี้
แม่น FC ก็บอกตามแน่ตามแน่
ว่าสิเข้าไปเอา เซียนอูเดี๋ยวสิออกไปอยู่หรอกเดี๋ยวฝนเอียนนี่สิออกไปฝนเอียนหมายถึงฝนซานะครับ
ฝนเซา
ฝนเอียนภาษาอีสานเนี่ย ภาคกลางเขาเอิ้นฝนซาไม่ใช่ฝนเซาฝนซาซานะฝนค่อยๆลงนะ
อืม
เอา ว่าจังไดกันต่อล่ะบัดนี้เอาเบิ่งเปรียบเทียบครับพ่อพี่น้องครับผมเอามันกำลังสิเต็มหน้ากระดาษแล้ว
อ๋อ <laughs> ของแท้ ผู้ใดไม่ได้ของแท้ติ
เห็นบ่ล่ะ
เห็นจ้ะชัดเจน ไม่ต้องซูมหรอกเห็นพอดีเลย
เห็นพอดีเห็นบ่
ค่ะ
เดี๋ยวเอาของแท้ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ของในไลน์ส่งมาเมื่อกี้น่ะบ่
เอานี่ เบิ่งใส่กันบ่พี่น้อง
นี่เบิ่งใส่กันเด้ออันนี้ไลน์ล่าสุดเนาะ
เห็นบ่ล่ะนี่
เห็นค่ะ
ถ่ายแคปหน้าจอให้นะถ่ายรูปหน้าจอให้นะ
แคปหน้าจอติ
ถ่ายรูปหน้าจอ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เห็นชัดเจนว่าพี่น้องเขาเห็นบ่
มาไกลๆจังหน่อยเดี๋ยวนะแตะตรงนี้กันก่อน เอามาใกล้ๆเห็นอยู่ดอกเห็นอยู่เห็นอยู่
เอา ปันสิว่า สูผ้ากันมาเขียนเอาบ่บักลาปันสิว่า
เอาเข้ามาอีกจังหน่อยก็ได้อันโทรศัพท์น่ะ
เนี่ย
โอเค
สูผ้ากันเขียนเอาบ่บักลาปันว่านี่เบิ่งเพิ่นส่งมาให้นี่ไล่เพิ่นคักๆล่ะนี่
ชัดเจน จ้ะ ยังมาพี่ โอเค
เพิ่นส่งมาให้มันมาด
นี่ อันนี้คือลายมือของเพิ่นเด้อ
ลายมือของเพิ่นเองเลย
จ้ะ
เพิ่นบ่อยากให้พลาดคือกันเด้เพิ่นอยากให้
แม่น
FC สุขุทุกคนได้โชคได้ชัย
เพิ่นให้เบอร์โทรเราพร้อมตัวหั่น
เห็นบ่หั่น มีเบอร์โทรเรานำบ่อยู่หั่น
จ้ะ
นั่นเห็นบ่ลางคนก็โทรถามเบอร์โทร
น้อยๆจ้ะ
มันบ่สนาสิบอกคือกันเอาเบิ่งเอาโลดอยู่ในนี่ล่ะ
แม่นค่ะ เอาชัดเจน
ชัดเจนโอ้เริ่มฝนซาแล้วก็สิได้ไปหาเซียนอูละ
ค่ะ
ฝนเริ่มซาลงจักหน่อยแล้ว
เอาเบิ่งเอาเด้อ
เหียฟดออกแล้วค่อยก็ได้ฮ้อน
นี่เด้
ติดแอร์ไว้ก็บ่กล้าเปิดย้อนย่านบ่มีเงินซื้อเลข
ใน เพิ่มมากก็สิเป็น90ก็ถ้าที่ว่า มันก็มีอยู่ใน093นี่แล้วเนาะแต่ว่าก็คือเพิ่มเติมมาคือวิ่งล่าง3เบิ่งพอเฮ็ดลูกศรไว้เบิ่งตามเพิ่นโลดเด้อ
มีอยู่หั่นอยู่แล้ว เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งลูกศรโลด
จ้ะเบิ่งเอา เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลย หวยซองละล้านพ่อหวยซองละพัน
บ่
สิว่าหยังภาษาอันนี้แล้วว่า เขาได้3ตัวเม็ดเดียวแต่ว่าสิให้แต่ในกลุ่มแต่ว่าบ่
อืม
สิบ่ให้ลงช่องเขาบอกว่าถ้าอยากได้ให้
เออ
add ไลน์เรามาแต่ให้ฟรีแต่ว่าคันเขาเดี๋ยวไปลง
เอ
YouTube คือย่าน เพิ่นเห็น
อย่านเพิ่นเห็น
ค่ะสายลับเพิ่นสิเห็น
สายลับ
เขามีฮอดสายลับนายพลเดี๋ยวนี้งวดนี้มันเป็นหยังขึ้นหลายแท้
สายลับหลายตอนมีหันนายพ้นนายพัน
จ้านายพลวสันมาจากข้างในวสันค่ะ
นายพัน
เอาลงได้ก็ได้เด้อ
นักๆเข้าไปมีฮอดสายลับยมทูตเฮา
ยังมาตูดเอาอัน6ตัวมาแลกกัน M150
เอา6ตัวมาแลก M150
อย่าลืมเด้อ ฮาบาวเสี่ยงให้ปริศนาเด้อ M150
นั่นล่ะ
นั่นล่ะกันเลย
ระวังให้ดีๆ
ระวังไว้โลด
เพราะว่าเพิ่นเอา M150 มาแลกตัวเลขเด้
นั่นแล้ว
นั่นล่ะอย่าพลาดอย่าหลงอย่าลืมโดยเด็ดขาด
จ้า ปกติทุกงวดคือบ่เอา M150 มาแลกอ๋องวดนี้คือเอา M150 มาแลก
แม่น อันสั้นก็ต้อง พินิจพิจารณาเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผมว่าเพิ่นในส่วนตัวเลขนี่หวยซองละพันที่ถามมาแอดลงไปแล้วเด้อ
ลงไปแล้ว
ไปเลื่อนเบิ่งเอา
จ้า
ในคลิปน่ะลงคลิปไปเรียบร้อยแล้ว
ตกมาอีกแล้วบัดนี้
มาอีกแล้วบ่โอ้ยเซียนอูนี่ได้บ่นะเลข
มาอีกแล้ว ฝนนี่เด้อ จากมาแล้ว
เซียนอูนี่ได้บ่นะ อ้าวก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งพี่น้องครับผมว่า มักตัวใดก็จัดไปเนาะก็พินิจพิจารณาเบิ่งล่ะ
ค่ะ
วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุน แอดบ่ได้ว่ามาว่า ดึกลงไปดึกลงไปบ่ได้ว่าแอดนี่สิเป็นคนซื้อเลขนี่ระมัดระวังขนาด คัน วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกพุ่นละ ส่วนเฮาสิลงทุนน่ะ
เสี่ยงแล้วเสี่ยงอีกเสี่ยงฝัน
เสี่ยงแล้วเสี่ยงอีกฝันแล้วฝันอีกมั่นใจว่ามั่นใจค่อยลงทุนคันบ่มั่นใจ ก็บ่ลงทุน
ค่ะ
ตะกี้เคยเป็นคนที่ซื้อยาววานเป็นหางวาวแต่ว่าบัดมันถูกแต่ว่ามันหังได้บ่คุ้ม
แต่ใจบุญก็สิต้องเสี่ยงเบิ่งเลขซะก่อนคันฝันดีจังสิซื้อคือกันล่ะ
คือว่าใจบุญเสี่ยงเลขฝันอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ฝันดีดี หนูคิดว่าน่าจะแตก3ตัวเลยไปงวดนี้ของยา
อย่าลืมเฮ็ดคลิปฝันให้ FC เฮาเบิ่ง
ค่ะของยาพญานาคเนี่ย
เด้อ
ว่าเสี่ยงเลขตัวใด FC ว่าใจบุญเสี่ยงเลขตัวใดอันที่ว่าฝันดีนะลูกว่าซั่นเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจ้า
โอเค
ตอนนี้ก็8 นาทีมีอะไร
8 นาที
ค่ะ
บ่มีหยังแล้วก็สิเอาซ้ำนี้ตัวให้โชคดีสุขูสุคนFC แฟนช่องเฮาก็ได้ข้อหวยข้อเบอร์สุขูสุคนครับผม
ค่ะ
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบกระจัดขันคัดกระพาน งวดวันที่16กรกฎาคม2567นี่ก็ให้โชคหมานสุขูสุคนให้มีโชคมีชัยให้มีค่าน้ำปูน้ำปลา ให้มีค่าลูกเต้าเราเลี้ยน ให้มีค่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล เรื่องเฮาได้โชคได้ชัยแล้วก็อย่าแนวที่เฮาขาดเฮาลืมบ่ได้ก็คืออย่าลืมเฮ็ดบุญพ่อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยหนู
เอาจังซั่น
ว้าฝนตกปานใดคุณตีผีบอกกับพาฝนมาบัดนี้แม่นฝันดีบ่
เอาตีพี่บอกมาบ่เดี๋ยวนี้เนี่ยวันฝันดีแล้วบ่
จักไปเฮาก็ได้
พาฝนมานี่บ่ โอ้ยเอาจังไดก็คลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับพ่อพี่น้องครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ